สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อ้อยรักเกษตรจะพาทุกคนมาเบิงบรรยากาศยามเช้าเนาะจ้ะ วันนี้เป็นเสาร์วัน วันเสาร์แล้วเนาะ พาเบิ่งหน้าสด ฟันบ่ทันแปรงหน้าบ่ทันล้าง ตื่นแต่ตีห้าจ้ะมาเปิดน้ำต้นทุเรียนเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศดีค่ะค่ะ สู้ พามาดูหน้าสด สดมาก ไม่แอป ไม่ใช่แอป ไม่รู้จะแอปทำไม ยามมื้อเช้าใบก็จะตั้งดีแบบนี้แหละค่ะ พามาเบิ่งยอด อุ้ยคุณยอด ยอดทุเรียน กะ เป็นบรรยากาศสดๆในการทำงานวันนี้เนาะ พามาชมนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กับหน้าสดๆแบบนี้แหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย